เอ้ยมันติ ไม่ได้ว่ะ
โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยอยู่กับผม KUN z สี่แปดสองหกวันนี้ ผมมีแขกที่รับเชิญมานั่นก็คือ
สวัสดีครับอยู่กับผมพอสซี่ขยี้ตากหมานะครับ
คุณพอชนะครับทุกคน คุณพอชนะครับจะเป็นแขกรับเชิญที่มาในคลิปเรานะครับ ซึ่ง
Yes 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 yes
ซึ่งคุณพอชครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวรถอะไรกันครับ
ซูเปอร์นะครับ เป็นรุ่นของโตโยต้า คือชื่อเต็มของมันก็คือ TOYOTA SUPRA นั่นเองครับผม
เออ นี่คือของผมนะนี่ของเพื่อนของเพื่อนผมมันก็มี body แบบนี้แหละแต่ทุกคน มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงออกไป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 ออกไปไป
มึงใครเนี่ยจัดออกไปออกไปออกไปเหี้ยออกไปไป
บอกแล้วเพื่อนผมมันเหี้ย ไม่กูยังไม่ได้บอก ทุกคนครับเราไปดูสเปคคร่าวๆกันในนี้กันนะครับทุกคน สเปค
ไปกันเลย
สเปคคร่าวๆของ Toyota Supra นะครับ ก็คือ นี่นะครับ นี่คือ body เดิมๆของมันนะทุกคนล้อเหมือนเดิม แต่ว่าทุกคน มาดูกันนะครับ มันชื่อโยโกมุคินะครับซู ซาป้าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
สปรา
แล้วก็รีโท
สปรา ฮัลโหลพี่คติ
เออกูมันชิบหายค้างไปแล้วทุกคน ความเร็วนะครับ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรขัดผมต้องขออภัยด้วยพอดีผมอยู่หน้าบ้าน ซึ่งเสียงดัง ซึ่ง
ดังมา
ศูนย์ถึงร้อยนะครับ สี่จุดสี่ศูนย์วินะครับ
ใช้เวลาสี่สี่ศูนย์วิ
อ่า เพื่อนผมประกาศให้นะครับ แล้วเบรกนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แฮด handling นี่มันน่าจะเป็นการควบคุมนะทุกคน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมเขียนให้แล้วกันว่ามันแปลว่าอะไรนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะเรามารีวิวกับคุณพอช
เพื่อ
ซึ่ง เดี๋ยวก่อน รถกูอยู่นี่ใช่ไหม ใครเนี่ย ซึ่งเออเออไม่ใช่
เวลาจูนรถอะ
รถกูอยู่นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทุกคนก็กด
ถ้าเกิดเราจูนรถอย่างสุดๆเนี่ยมันไม่ที่ ร้อยเก้าเก้าจุดสี่
แล้ว
กว่าครับผม
แล้วถ้ากดในตัดเข้าไปก็จะได้
และอัตราการออกตัวศูนย์ถึงร้อยไม่ไม่รู้เท่าไหร่
เออเราแต่งเครื่องแล้วนะ เรายังไม่บอกนะว่าศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่ เพราะเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่รู้คือคร่าวๆคือ สี่จุดสี่ศูนย์ วิถ้าเป็นยังไม่แต่งนะทุกคน ซึ่ง ความเร็วเนี่ย สองร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยที่พอสเขาพูดอะถูกต้อง แต่ว่าทุกคน ถ้าขับเคลื่อนสองล้อ หรือว่าขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวอะความเร็ว สามร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นสี่ล้อนะครับ จะได้ สามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน ใช่ไหมพอส
ใช่ และเวลาการออกตัวของ Supra เวลาแต่งแบบเต็มเต็มเนี่ย เขาจะได้อยู่ที่สองเอ้ย การออกตัวศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ตอนที่ยังไม่แต่งอะไรเลยเนี่ย จะอยู่อยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่
สี่จุดสี่ศูนย์เอารู้แล้วเพื่อน
วินาทีนะครับ ใช่
แล้วถ้า
แล้วแล้วเวลาเนี่ย ตอนเราที่แต่งสุดเนี่ย จะได้สองจุดสี่หนึ่ง
อ่าคุณ
ก็เพิ่มมาแค่หนึ่งหนึ่งถึงสองร้อยเฮีย
เออสองวิ
ก็เพิ่มมาแค่นิดเดียวเองอ่ะ
สองวิ คุณพอนะครับ
ไม่อย่าง
คุณพอนะครับ ก็นะครับ มาช่วยเรานะว่าคุณผมเนี่ยไม่มีเวลาจับเวลาหรอกคุณพอนะมาช่วยผมจับ ซึ่งนะครับ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูเครื่องยนต์ แล้วพอดูเสร็จ เราจะไปแข่งกันสองคนเลย
ใช่
ไปดูเครื่องยนต์
แต่เครื่องเดิมๆก็ถือว่าสวยนะก็
เอ่อทุกคนในฐานะนะครับที่ลืมไปว่าคุณพอสเนี่ยมันแต่งรถสุดแล้วนะครับ ผมยังแต่งรถไม่สุดนะ ผมก็เลยจะให้มันไปก่อน เออมึงอยู่นู่นนี่หว่าไอ้ใครวะเนี่ยไปดีกว่าเฮียคุณพอสนะครับเขาแต่งรถเต็มแล้วนะของเรายังเหลือแค่ยังไม่เต็มนะทุกคน เราจะไปถามพอสกันนะว่าเครื่องยนต์หรืออะไรอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ ไอ้พอสหายทำไมซูเปอร์
อยู่นี่อยู่ในโชว์รูม
ทำไม Supra เต็ม map เลยวะไอ้พอสอย่าลืมนะเอา body นั้นน่ะ ทุกคนถ้าทุกคนเห็นเห็นเมื่อกี้อันนี้คือ
นะ อันนี้จะเป็น body เก่าๆเดิมๆเนี่ย
เนี่ย
ซู Supra body เก่าๆเดิมๆครับ
body เดิมเนาะอันนี้ก็ยังกากอยู่ เอา body สองมา body สอง
ยังกากส่วน body สองก็จะเป็นแบบ
แบบนี้ครับทุกคนแบบนี้เว้ย
แบบนี้
มันจะเป็นตรงนี้เป็นดำๆแล้วก็มันเหมือนแบบมี skirt ลงไปข้างล่างให้มันต่ำกว่าเดิมนะ แต่ว่า
ค่ะ
มันจะเรียกว่าอะไรของสำหรับผมนะ มันจะแบบไม่ค่อยสวยอะหรือไม่สวยผมก็ไม่แน่ใจนะ ทุกคนชอบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจบอสชอบไหม
ใครใครชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดสองอันเนี่ย
เขียนไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมานั่งอ่านกัน อันนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เป็น body สามที่ของคุณเมธาวีนะของไอ้คุณซ่าไม่ใช้อยู่
ไอ
ซึ่งเป็นของพาวเกอร์ที่แต่ง
ไอทุกคนที่เขาเรียกว่าเมทาวีนี่มันฉายากูใช่ไหมพอสใช่ไหมใช่ไหมฉายากูเฮียฉายาคนไทย
ใช่เมธาวีขยี้สุดอ่ะ
ฉายากูเฮียเอออันนี้ body สามทุกคนก็คงจะเห็นเหมือนของ Paul Walker เหมือนของเราเนอะทุกคน แต่ว่าคือคำถามระดับชาติคือพอช่วยบอกให้หน่อยว่าราคาเครื่องเทอร์โบสูงสุดหรือว่าพวกเบรกหรือว่าเกียร์ราคาเท่าไหร่บอกเลยเราเราลืม
เกียร์เนี่ยนะ ราคาสี่หมื่นห้าพันถ้าผมจำไม่ผิดแค่สี่หมื่นห้าพันเกียร์
สูงสุด อืม
สูงสุดคือเกียร์สี่หมื่นห้าพัน
เบรก
ส่วนตัวเบรกเนี่ยสี่หมื่นครับ และส่วนเครื่องเนี่ยจะแปดหมื่นห้าพัน
เครื่องยนต์ ซึ่ง
ส่วนอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เทอร์โบอะ ราคาหกหมื่น
พอส
แล้วแสนนิดเกือบสองแสนแล้วก็สามแสน
พอสมันไม่ใช่เทอร์โบนะมันคือ supercharge
ไหนวะเอ้าเหรอ
คือเทอร์โบอ่ะและ เทอร์โบอ่ะแรงมันจะน้อยกว่า supercharge ไงเราก็เลยเลือก supercharge แรงสุด ใช่ไหมพอส
อืม
แล้วก็นะครับเราพอนะก็ได้ทำการรีวิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในรถกันพอสออกมาเร็วออกมาจากสถานีเดี๋ยวเราไปแข่งกันด้วยทุกคน เนี่ยนะพอสเปิดในรถดิจะดูในรถนะทุกคน รถมันเหมือนกันแหละทุกคนแต่ว่า จะให้มึงดูในรถอ่าทุกคนคือถ้าเป็นในหนังจริงๆเนี่ยข้างในมันจะสีดำใช่ไหมสีฟ้าผสมดำใช่ไหมพอส แล้วข้างๆเนี่ยก็จะมีเกรดอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนะทุกคนถ้าเป็นของจริงอ่ะ ชิบหายแล้วพอสหลุด คือเมื่อกี้ผมโทรหาพอสเว้ยแต่พอสมันหลุดว่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอมันโทรกลับมาแล้วกัน ซึ่งทุกคนมาดูรถผมก่อนแล้วกันเพราะว่าพอสมันเขาเรียกว่าเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะทุกคน ชิบหายแล้ว ซึ่งนะครับขอบอกเลยว่า ข้างในเนี่ยถ้าเป็นของหนังจริงๆนะผมจะขึ้นรูปให้ดูก็ได้ถ้าทุกคนไม่นึกไม่ออกนะ มันตรงเนี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเว้ย แล้วก็จะมีเกตรงนี้นะเกวัดคันเร่งเกวัดรอบเครื่องบูทอะไรต่างๆทุกคน แต่คืออันเนี้ยมันไม่มีนี่แหละกูเลยงงว่า มันหายไปไหน ถ้าทุกคนเคยดูคลิปผมที่อยู่ใน Driving Empire ใช่ไหม คือซูเปอร์มันลบไปแล้วในเกมนั้นน่ะแต่ว่าถ้าทุกคนจำได้ตรงเนี้ยมันจะมีเกย์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วนะทุกคนเชี่ยมันโทรมา ไอ้พอโทรมานะทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนพวกเสียงโทรอะไรผมขออภัยนะพอดีพอสมันเมื่อกี้มันหลุดนะครับใช่ไหมพอส ฮัลโหลอ๋อแป๊บนึงลืมเปิดไมค์
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ฮะ
เมื่อกี้ที่มันมีเสียงนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าพอสมันบอกว่ามันหลุดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ก็นะครับเกิด
ผมก็ไม่ได้กดออกนะเว้ย
เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะทุกคน ทำไมเราเป็น
จริงๆเนี่ยผมชื่อลิลลี่นะครับส่วนในเมทาวี ก็เป็นฉายาของมัน ผมจะตั้งให้มันใหม่แล้วว่ามันเป็นลิลลี่ดีกว่า
ไม่เอา
ลิลลี่ชื่อพ้องกว่า
กูชื่อคุณซ่าไอ้นี่ ทุกคน
ไม่ก็คุณจะเปลี่ยนให้เป็นลิลลี่อ่ะ
ไอ้พอสเราเป็นคนดังบอกว่าทำไมเราซูเปอร์เต็มรถเต็มบ้านเลยวะ เฮ้ยหรือว่า
เป็นบ้านเต็มเมืองอ่ะ
หรือว่าคนพวกนี้นี่มันรู้จักช่องกูวะแล้วมันรู้ว่ากูชอบซูเปอร์
โอ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
แม่ ไม่รู้กูไม่รู้ไงกูก็มั่ว พอแต่งเสร็จยังเราจะไปแข่งรถกันนะ เพราะอย่าลืมนะ body สอง body สองมา
ได้ครับได้
คนก็เห็น body กันแล้วนะอันนี้คือสวยสวยกว่าของพอสนะทุกคนไปดูของพอสกัน
เอาเดี๋ยวนี้
คือผมพูดไป
ว่า body body ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมัน
มันเป็น body
body ของไอ้ของไอ้
ของคุณเออของคุณยังไงลืมชื่อกูอีกแล้ว คืออันเนี้ยบอ
ก็เราเพิ่งสนิทกันนี่
ทุกคนดูเครื่องนี้นะ คือ body อะแพงกว่าเจ็ดหมื่นใช่ไหมพอส body body สามอะ
ใช่ใช่เจ็ดหมื่นอันนี้สี่หมื่นกว่า
สองหมื่นสามหมื่นเออคุณฟรอชเมื่อกี้เราขอตัดไม้แป๊บนึงพอดี มีคนเรียกเรานะพอสซึ่งพอสถามหน่อยดิทำไมมึงทำไฟสีฟ้า
ก็มันเป็นอยากอยากให้มันเป็นแบบ
เอ้ยทุกคนไฟดับ เมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ ทุกคนไฟดับนะ เราก็เลยคอมผมก็เลยดับไปเลยนะครับ คุณพอสครับไฟดับเนี่ยเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ระเบิดทะเลาะวิวาทกันเลยว่าไฟดับได้ไงนะครับ เราก็เลย เราก็เลยไม่สามารถอัดคลิปต่อได้นะครับ ซึ่งคุณพอสนะครับ ก็บ้าซูป้าแล้วนะทุกคนเออ
เย็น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมามานี่มึงมานี่มึงไปไหน มานี่
สวัสดีครับน้องฟ้า
ใช่น้องฟ้าครับ น้องคุณครับ ไม่ใช่
เอาเหรอ
บอกคุณซ่า เออ ชื่อกูชื่อคุณซ่าไอ้สัตว์เอ้า เอ้าเชี่ยเชี่ยนี่ไม่ใช่แล้วนี่มัน
เอาเอ้ยเอาขอโทษ
นี่มัน Dodge Viper แล้ว Dodge Viper แล้วเพื่อทุกคน
เอ้ยเป็นไรวะ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้วไปดีกว่า ทุกคนมันไม่ได้ขับซูเปอร์เราต้องหนีมัน
อ้าวเฮ้ยผมแค่ผมไม่ได้ขับซูเปอร์ทุกคน
เอ็งไม่ได้อยู่ตระกูลซูเปอร์บอกไปเลย ใช่ไหมทุกคนเราต้อง
เออมาคุณอยู่ตระกูลซูเปอร์ก็ได้วะว่า อันนี้กูอยู่ตระกูลซูเปอร์
เราเป็นชมรมคนชอบ Toyota Supra นะ ซึ่งทุกคนครับก็
ผมเป็นชมรมคนชอบจุด
ก็คือที่ผมบอกนั่นแหละว่ารถข้างในอ่ะเป็นสีน้ำเงินเว้ย ซึ่ง Porsche เอ่อที่เราต้องแก้คืออะไรวะ
ว้าว
ไม่มี เราไปแข่งกัน
เฮ้ยหาเพื่อนด้วยหาหาเพื่อนไม่
พอชไปแข่งมาแข่ง
หาเพื่อนไม่เจออะ เอาใครไปแข่งวะ
เออ เราจะไปแข่งกันนะ คุณพอชเออทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนกูตัวตัวเอ่อ body kit ของคุณพอชนะครับ ตรงมันจะไม่มีไฟกลมๆตรงนี้เว้ย ใช่ไหมพอช่
ใช
ของเรามันจะมีไฟ
ใช่
เขาเรียกว่าไฟตัดหมอก
ของเรามันปรับเป็นสี่ล้อเลยมันยางไม่ได้
ใช่แต่เร็วมันจะแรงกว่ามันจะเริ่มจากสนาม drag กับสนามไฮเวย์นะทุกคนแล้วก็สนาม สนามแค่นั้นก็พอ
ลองลองไม่ทุกสนามเลยไหม
ไม่เอา ไม่ได้มีเวลาเยอะ
โอ้ยเอาเว้ยมีใครมาป่ะเนี่ย
เชียแมคคาเรนมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเราเราก็มีแมคคารีนนะเว้ย
มาจากวัดไหน
อยู่นี่
อ๋อลืมฉีดในตับตั้งแต่เปิดเครื่องเลย อ่า ทุกคนผมลืมฉีดในตับมันก็เลยค้าง
แต่ด้วย
ไอ้พอเราไปแข่งอย่างอื่นก่อนไหม
เราต้องแต่
เราไปแข่ง
มาเลยโก้
เราไปแข่งออสเราไปแข่งสนามไฮเวย์ก่อนไหม
ได้ได้ได้
ไปไฮเวย์เถอะพี่อะ ปล่อยให้มันบ้านล้านลากันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อีไฮเวย์คนเต็มปะเนี่ย
เอาเหี้ยใครวะเนี่ยไปไปไปหนีเลยหนีเลย
ไปเลยเราไปแต่
สนาม drag สนาม drag สนาม drag เอา เกลียดสนามวะ สนามนี้ที่กูไม่เคย สนามอะไรดีวะสนามซ้ายแล้วกัน
เป็นหรอ ได้เฮ้ยซ้ายมันดีฟนะเว้ย แนะนำอย่าขออย่าแบบ
ไอ้แมคคาไอ้แมคคาเรนนี่มันตามกูทุกที่เลยเนาะ
เฮ้ยมันมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วสนามเด็กสนามเด็ก
เด็ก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  เอาเพราะไม่เข้าสนาม drag ว่ะทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน มันเกิดการข้อผิดพลาดทางเทคนิคกูแข่งคนเดียวเลย เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคแล้วทุกคน เราต้องแข่งคนเดียวอ่ะทุกคนเพราะว่าไอ้พอสมัน เออพอสกลับมาสักที
โอเคกูมาแล้ว
มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับทุกคนไอ้พอสมันก็หลุดแมปไปด้วยนะทุกคน
เอาเนี่ยคราวนี้กูหลุดของจริงเลยเนี่ย
เออเมื่อกี้กูแข่งคนเดียวเลยกูได้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูให้ ที่รู้คือกูได้เงินด้วย อ่าคุณพอสนะครับจอย ไปไป แข่งอยู่ ก็แดกไง แดกเลยเขา แล้ว เอา กูไม่ชอบกูอยาก กูเชื่อกูนะแข่งแดกกูจะสนุกกว่า
แกไม่
อ่ะรอบนี้ รอบนี้แข่งแดกไปก่อนถ้าคลิปหน้า กดหนึ่ง กดหนึ่งให้ไปแข่ง รอบเมือง
รอบเมือง
กดสอง เพื่อแข่งธรรมดาอย่างเดียว เจ๊ดิ กดหนึ่งชอบกดสองไม่ชอบเขียนไว้ใต้คอมเมนต์อีกอันหนึ่ง คลิปหน้าเราจะจัดให้ว่ะทุกคน
เนี่ยครับแล้วก็จะมาเจอกันเลยว่าใครมันจะแรงกว่า
เชี่ยพอสเบรกกูโคตร มาทดสอบกันนะครับว่าใครจะแรงกว่ากันระหว่างคุณพอชกับผมนะครับทุกคน ผมต้องแรงอยู่แล้วเว้ยดอมนะครับนี่ดอมนะครับทุกคนดอมแน่ๆรับประกันเลยดอม
เฮ้ยมันต้องแรงอยู่แล้วเว้ยไอ้คุณซ่า
เอ้ยมึงไม่ได้กินฝุ่นก็หรอก
ไป
ไป อืม อืมอืม
ไอ้ แล้วกูน้ำมาแล้วกูน้ำมาเออ
อ่า ทุกคนไอพอชนะว่ะ
ไอ้กระโจก
ไอพอกูขออีกรอบนึงว่ะ ทุกคนทุกคนครับที่มันแหลกเพราะว่าจากภาพนะครับเราจะเอาภาพกากเลยครับเอามาแล้ว
ได้ หา
เราไม่น่าจะแพ้ทุกคน
เอ้ยกูปรับมุมมองดีกว่ากูปรับมุมมองละ มีมึงปรับมุมมองดินะไอ้คุณ
อ่าทุกคนเราแพ้ได้ไงวะเราไม่เข้าใจ
ก็รถกูมันแรงไงน้อง
อ่าเหี้ยอะไรเหี้ยรถพัดแรงจริง ทุกคนทำไมเราช้างี้เราไปสนามไฮเวย์บ้างดิ
เออลองไฮเวย์ดิไอเมย์
กูว่าแพ้ว่ะเฮีย
ไอเมย์นี่ก็
กูกูไม่ชอบแมคคาเรนคันนี้ไปดีกว่า
ฉายามัน อี
ทุกคนนะเราลืมบอกว่าอะไรวะกูลืม เราจะแข่งกันแค่สองสนามนะทุกคน
ตรงไหนวิ่งเหรอ
ส่วนสนามไฮเวย์นะทุกคนเราน่าจะแข่งไม่ได้เนอะเพราะเราจะจบคลิปเลยไหมหรือจะรอแข่งสนามไฮเวย์
รอไหมล่ะ
กูไม่อยากรออ่ะ
หรือว่าขับขับขับรอบๆไหมล่ะ
มันมีมันกูอยากลองแข่งแบบว่าทรายว่ะ
เอาไหมล่ะทรายอ่ะทรายก็น่าสนุกเลย
เนี่ยกูรอกูรอมึงอยู่เนี่ย เฮ้ยกูขอร้องปอร์เช่คันนั้นมึงอย่าเข้ามานะมึงเข้ามามึงโดนทุบอ่ะ
อย่าเข้ามานะแต่อย่า เข้ามานะอย่าเข้ามานะไปนะโมนะโมไว้ก่อนตอนนี้นะโมนะโมอุ้ยซ้ายก็ซ้ายของแท้
เออมาแล้ว บอกเลยว่าถนนทรายเนี่ยมึงไม่สามารถกดในตัดได้
ใช่ห้ามกดในนั้น
พอมึงไปไหนอ่ะ
อุ้ยไม่กล้าค่ะแบบแรงว่ะเฮ้ยเรา
ไม่คือ ถ้าถ้าขับบนโน้ตถ้าขับบนคอมนะมันจะสนุกกว่าเว้ยมันขับง่ายกว่าเฮียชิบหายแล้วกูที่สองเลย
เอ้ยเลย นี่กระจ่อย
ที่สองเลยผมบอสรอกูด้วย
รอได้เลยรอเลย
ทุกคนนะครับเราก็ไม่เป็นไรเนาะก็แพ้ก็คงต้องเสียใจนะเพราะกูกากนะครับ
เย้
ไม่กูไม่ได้กากหรอกไอ้พอสมันใช้จังหวะแสมกู อุ้ย
ใช้จังหวะสองทางโค้งเว้ย
พอสพอส เออพอส แข่งใหม่ไหมแข่งแข่งไหมแข่งไหมเยี่ยปอร์เช่มาไปดีกว่า
ว้าว้าว้า โอ้ย
ไปไปเวไม่ได้อีกเออ
ใส่ดิ โอ้ย
ทุกคนเราคง
สนามเล็กแต่ไม่ใช่สนามเดียวอ่ะ
เอออีกสนามแม่สนามแดกรอบหนึ่ง
เฮ้ยซ้ายเฮ้ยมาซ้าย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 มาซ้าย
เอาแดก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 แดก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 สนามลาก ทุกคนผมว่าผมแพ้แน่เลยเร็วๆเพราะเวลาจะหมดแล้ว
ก็รถเรามันแรงอ่ะ ทำใจเอาไว้
เออใจแล้ว เอาไอ้เหี้ยกูขับไม่ไป
แล้วให้กดในการจะ
พอสกูกดปุ่มผิดกูก็เลยแพ้มึง อ้าว พอสเดี๋ยวแข่ง ทุกคนเดี๋ยวเราแข่งอีกรอบนะทุกคนเรากดผิดว่ะขอโทษที
เออ
เออไม่ควรกดเลขสองควรกด
เอ๊ะ
W กับชิป เฮ้ยกูแพ้เลย
เอาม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 า
สามสองหนึ่ง ไปอีขับเถอะกูขอร้องชนะเถอะชนะพอเถอะไอ้ได้แล้ว ไอ้เหี้ยไม่โต อืม
เฮ้ยรถรถใครวะได้แค่เก้าวิเองอ่ะ
เออว่างโอ้เท่าเลย เชียร์สนามไฮเวย์สนามไฮเวย์ว่างแล้ว ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว
หรอ ไม่เขาแข่งกันอยู่
มาเออ เออ นี่อะไรวะ ควรเราคงได้แค่นี้เนอะเพราะเราคงได้แค่นี้ว่ะ
เอาทรายไหมล่ะทรายไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ ลื่น
ขับรถเล่นดีกว่า
หรือว่าจะไปอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
อีกรอบหนึ่งไหมจ๊ะ
ได้เลยจ้า
ได้จัดให้
ว้าว ทรายมันดีได้ได้ไงแล้วมันสนุกอ่ะ
ดิฟได้ก็เฮียแล้วดิฟทีนี่โอ้โหล้อปัดหมุนรถระเบิดเลย
เราอยากทำช่องแล้วเว้ย
คุณพอนะครับไม่มีช่องนะทุกคน เพราะเราจะให้เองไปคนอื่นไปติดตามเองยังไงวะ มึงไม่มีช่องอ่ะ
ไม่ต้องหรอกเพราะเราเราไม่ทำ
คนเราจะให้พอสไปนะครับเดี๋ยวพอมันลื่นนะคุณค่อยจัดการมัน มันไม่ลื่นเลยว่ะ เดี๋ยวพอมันไม่ลื่นเลย
มันอยู่มัน มันไม่สำคัญหรอกว่าตัวเครื่องมันเป็นยังไงแต่ว่าสำคัญอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเว้ย
สำคัญที่คนขับ เออ เชียร์พอใส่เกียร์หมาขับเลยนะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครอยู่
เอาจริงนะคือ
ว่าห้องเครื่องของเราเป็นยังไงแต่มันอยู่ที่
ที่จริงอ่ะ กูรู้กูรู้ว่า
ใครอยู่หลังคนขับ
กูรู้ว่าทำไมกูแพ้มึงเว้ย
ไงวะ
<coughs> คือคอมกูอ่ะมันแหลก ถ้าคอมกูมันไม่แหลกนะมันชนะมึงแล้ว
แรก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  แรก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 
คอมกูแหลกเว้ยคอมกูมัน มึงใช้มือถือใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไฮไฮเวย์ว่างไฮเวย์ว่าง
คนเห็นแล้วถอนหัวใจเลยวะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไฮเวย์ก็ไม่ไหว
คนแข่งอยู่เออ เพราะเราคงจบการแข่งเพียงแค่นี้เนาะ เราก็คงจบนะทุกคนเดี๋ยวเพราะเราไปเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสองล้อแล้วขับเคลื่อนสองล้อที่จะได้ลองดิฟบ้าง
อ่ะ
เราจะลองดิฟกันนะทุกคน
ขับพื้นสองล้อเป็นยังไงวะ
ฮะ
มันเป็นยังไงวะสองล้ออะ
ก็มึงมันจะมีอยู่ในเครื่องยนต์ เอากู
ไหนว่าสองล้อ
มึงต้อง มึงต้องกดเข้าไปในเครื่องเว้ยแล้วมันจะมีตัวตรงกลางที่มันเป็นแบบ มึงจะเอาขับรถไปดิฟมันทุกคน
ไม่เป็นไรสองล้อก็สองล้อวะ ดีได้หมดอ่ะ
ดิฟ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  เราจะมาดิฟนะทุกคน
อ้าว อ๋อกูลืม แก๊ป
เพื่อนเราลืมไปว่าเราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งว่ะ ต้องเป็นล้อกากๆด้วย <coughs> มันมีล้อดิฟไหมวะเนี่ยล้อดิฟหนึ่งหมื่นหนึ่ง
กูก็สงสัยอยู่นี่หว่า
เดี๋ยวล้อดิฟมาดิฟว่ะ ว่าลื่นแน่เลย
มันไม่ลื่นเพราะว่าเครื่องเครื่องมันกาก
ไม่คือมึงต้องขับให้เร็วเว้ยมันจะได้ความเร็วแล้วตรงนี้มันจะดิฟได้ บอกแล้วกูดิฟได้แล้วเนี่ย
จุ๊บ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 โอ้ย ชุบ
ดิฟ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 
มาขับรอบเมืองแบบ
คนครับเราก็คงจบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคนเมื่อกี้คือเราดิฟเล่นเว้ยไอพอสอยู่ไหนเนี่ย่
ใช
พอสอยู่ไหนเนี่ยจะออกกล้องปิดคลิปไหมเนี่ย
บอส อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ ที่เริ่มแรกเลยอะ
ไปเจอ
ระหว่างรอพอส
ไปเจอจุดเกิดแล้วล่ะ
ทุกคนระหว่างรอพอสนะเราจะ burn ยางเล่นเว้ย
ไปเจอจุดเกิดนะ
เออ
ตรงนี้เนี่ย
กูอยู่จุดเกิดนั่นแหละแล้วกูกำลัง burn ยางเล่นอยู่เนี่ย คนผมไม่รู้ผมฝันไปเองหรือเปล่านะถ้าเป็นยาง drift อะทุกคนดูตรงนี้เดี๋ยวมันจะบางๆ ไปดูก่อน ดูดิเราฝันไปเองหรือเปล่า จริงด้วยทุกคนมันบางนิดหน่อยมั้งที่เราคิดน่าจะใช่ อ๋ออยู่ไหนเนี่ยเราโอ้พอสขับดอนไวเปอร์เราไปดีกว่าทุกคน ออนมาแล้วซูเปอร์
เอ๊ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
แล้วก็จบ
เฮ้ยเมย์เมย์เราจอดเฉียงกันดีกว่า
เออว่ะเห็นด้วยเห็นด้วย
เป็นเป็นเป็นหน้าปกเป็นหน้าปกไง
เออว่ะทุกคนเราจะถ่ายหน้าปกว่ะ
นี่นี่ตอนตรงเลยซอยเลยไปสวย
เออว่ะเออว่ะเออจริงด้วย <coughs> คนเราต้องถ่ายหน้าปกด้วยเว้ยไม่งั้นเราไม่สวยนะทุกคนคลิปเนี่ย ก็คือ กูพอสมึงจะไปที่นั่นเหรอ ตายแล้ว
อืม ใช่
เปิดไฟหน้าด้วยจ้า
เป็น รอแป๊บ เปิดไฟ
โอ้ไฟน้ำเงินว่ะ เชี่ยกูนึกว่า น้ำเงินจริงด้วย เดฟ เชี่ยน้ำเงิน
เฮ้ยมันก็จอดอีกทางนึงดิ
เออดีแล้วตรงนี้แหละดีแล้วพอดขึ้นขึ้นมาข้างหน้านิดนึงดิ
เฮ้ยมึงเห็นหน้ากูไหมเนี่ย เนี่ยมึงจอดเฉียงๆดิ เนี่ย
เฉียงแล้วเฉียงตามมึงอ่ะ
จอดจอดเฉียงทางนี้อ่ะ ไม่ใช่คนมึงเฉียงอีกด้านนึงดิ
ไม่เอาเอาด้านเนี้ยดีแล้วมึงเชื่อกูนะ พอดมึงขับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงดิรถจะได้เท่ากัน เฮ้ยเกิน
โอเค แล้วแล้วแล้ว
มึงก็เฉียงด้านนั้นให้กูแล้วกันเหี้ยกูบังคับมันบังคับยากกว่าบนโน้ตบุ๊กอ่ะ มึงคอมเออ อ๋อเข้าใจแล้วพอจะทำอะไร เราขอจบคลิปก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายหน้าปกภายหลังนะทุกคนอันนี้คือ
ยืนประจำรถตัวเองดิฮัลโหล คุณซ่า
เออเราขอจบเพียงแค่นี้
เอ้ยพวกมึงห่างไปออกไปดิ ห่างห่างไปแล้วนึงห่างห่างไป
เออ เราขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนใช่ไหมปอส ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับผม
subscribe ช่องคุณซ่าสี่แปดสองหกนะครับก็ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ด้วยนะว่าใครชอบอะไรนะครับแล้วก็เอาอยู่ในคลิปนะซึ่งก็เหมือนเดิมครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วมาดูกันว่ารอบหน้าผมจะไปรีวิวรถอะไรหรือเกมอะไรหรือเล่นอะไรกันนะครับก็อย่าลืมสวัสดีเลยอย่าลืมแบบว่าต้องขอขอบคุณคุณพอชที่มาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับช่วยกันรีวิวรถนะครับ ใช่ไหมครับคุณพอช
ผมกำลังเขียวอยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตูดกูนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยออกไปไปไป ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนเราโดนไล่แล้วเว้ยเออบ๊ายบายทุกคนวู้
Lost in the sound, sound, into the light now. Lost in the sound, sound, into the light now, now. Lost in the sound, sound, into the light now.